ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจุ่มกันนะคะ อันนี้เป็นน้องคิมมอนมาเดินตลาดนะคะ
คิมมอน
แล้วก็เห็นน้องน่ารักมาก กดมาคนละตัวนะคะ เรามาลุ้นพร้อมๆกัน ของเธอเลือกเอง บอกก่อนว่า น้ำอยากได้ตัวนี้ สีเขียว
จริงๆเอาจริงๆเราชอบทุกตัว
เขาบอกว่า secret เป็น
อยากได้น้องกระต่าย
สีขาว หูยาว
ห้าม ห้ามดู
อุ้ย
ห้ามดูการ์ด
เห็นไปแล้วอ่ะ เห็นไปแล้วอ่ะ เห็นการ์ดไปแล้วอ่ะ แต่แวบๆอ่ะ ต้องบอกว่า น้ำไม่อยากได้อีตัวนี้
อ่า
กับอีตัวนี้ตัวอื่นได้หมด แต่ว่าอยากได้ตัวนั้นมากที่สุด
อุ๊ย
แต่แบบ
ทัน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 
อุ้ย อุ้ยน่ารักอะอุ้ยของนี่รักน่ารัก ของเขาว่าได้ตัวที่เขาไม่อยาก ได้จริงๆด้วย แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรสีเทา
ขอให้ที่รักแม่
อุ้ย
อุ๊ย
น้องมีเสื้อผ้ามาให้ด้วยนะคะแล้วเราก็มาใส่ชุดให้น้องกัน
ต้องมานั่งใส่
ไม่เอาแต่ตัวนี้ก็ชอบแหละสีเทาอะแต่แค่ว่าไม่ชอบหน้ามัน เขาใส่ชุด
อ๋อ โถมันเปิดนี้ได้
แต่ของเขาเปิดไม่ได้ของเขาเป็นเอียม
ก็เยี่ยมเหมือนกัน
อุ๊ยแต่ว่าใส่ชุดแล้วน่ารักอะ
ใช่
นี่ออกมาเป็นแบบนี้
ต้องมานั่งใส่อย่างนี้
ตากลิ้งไม่ได้แต่หัวหมุนได้นะคะ แล้วก็มือหมุนได้ ตีนหมุนได้อย่างนี้ น่ารัก
นี่นี่ภาษานี่
นี
่